ดิฉันยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันขอโทษ ฉันจำเป็นต้องทำนะอลิส
เราเป็นเพื่อนกันนะเบล
ทุกคนต้องปกป้องตัวเอง ปกป้องคนที่รัก เบลบอกตำรวจว่าก่อนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อลิสเป็นคนวางแผนทั้งหมด
ก็ช่วงนี้มีคนคุยอยู่ เลยลองเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมดู ชอบไหมชอบไหม
เบลมีแฟนแล้วเหรอ
ก็ รู้จักกันมาหลายปีแล้ว ก็เลยอยากลองอัพสถานะดู
แสดงว่า ต้องเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหมบอกหน่อยสิ
ก็
อลิสรับสารภาพเถอะนะ โทษหนักจะได้เป็นเบา
เชิญครับ คุณอินทุอร
เลวเนาะ หักหลังเพื่อนตัวเอง
อลิสบอกว่าพี่อุ๊บเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปตรงไหน ก็ยังแรงเหมือนเดิม
เบลไม่รอดจากคดีนี้หรอก
ตอนนี้ลูกความผมถูกกันเป็นพยานครับ
นี่แสดงว่าจะมอบตัว ก่อนถูกจับงั้นเหรอ
เบลขอตัวก่อนนะคะ
อลิสปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ดีแล้ว
ขอบคุณคุณโกศินทร์มากนะคะ พออูโทรไปก็มาเลย
ผมนัดลูกความของผมไว้ ต้องขอตัวกลับก่อน แล้วค่อยโทรนัดเรื่องคดีน้องคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วทนายของอมรล่ะคะ พวกพี่รออยู่ตั้งนานแต่ไม่เห็นมา พี่ก็เลยติดต่อทนายเอง
พี่โทรหาอมนเห็นว่าโดนคุณปู่ของอลิสเล่นงานอยู่
คุณปู่รู้เรื่องแล้วต้องโกรธอลิสมากแน่ๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นอลิสไปนอนที่บ้านพี่จนกว่าคดีจะจบนะ